ตกน้ำอะ
เดี๋ยวจะบีบ้านไหมขอเอาไดโนเสาร์ลงน้ำได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวถ้าได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวจะบี
ดูเขาได้กินน้ำเนาะ
อยากเอาไดโนเสาร์ลงน้ำได้ไหม ได้ไหมแม่เอาไดโนเสาร์ลงน้ำได้ไหม
<laughs> กัดแล้ว
เอาไดโนเสาร์ลงน้ำได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไหม
ครับลูก
ตุ่ม ไดโนเสาร์ว่ายไปแล้วนะ
อืม
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ว่ายไปแล้ว บุ๋มไดโนเสาร์อะ กระโดดไปเลยตุ่ม
อืม
บุ๋ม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  แล้วก็ขึ้นดอกไม้อีกตัว แล้วเขาก็ปีนกำแพงแล้ว
โอ้โหเขาปีนกำแพง
ก็เดี๋ยวตูม
โอ้
นี่หนังเรื่องอะไรอ่ะแม่
อะไรอะครับ
เนี่ยหนังอันนี้หนังเรื่องชีสเตอร์เป็นเป็นเจ้าเป็ดน้อยกับเจ้าไดโนเสาร์วิ่งมาแล้ว
น้องกินน้ำอ่ะ
เว้ย บุ๋ม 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 บุ๋มบุ๋มว้าวช่วยฉันด้วย ฉันอยู่ในทางไหน บุ๋ม เจ้าเป็ด จุ๋ม
โอ้โหไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ลงน้ำมา ตุ่ม ตุ่
เล่นน้ำเยอะ
ม เอาไปเป็นเพื่อนน้องเป็ดอุ้ยน้องเป็ดลงน้ำแล้ว
น้องเป็ดลงน้ำเยอะ
เอาเอาของเล่นมาให้น้องเล่น
เฮ้ยไปอย่าไปแกล้งน้องน้องตกใจ แล้วน้องไม่กล้าลงแล้วน้องกลัวไดโนเสาร์พี่เสือเนี่ย
อืมจะลงแล้ว ผมไม่กล้าแม่ อุ้ย <laughs>
<laughs>
เพื่อนของน้อง
รักน้องไหมรักน้องไหม พี่เสือรักน้องเป็ดไหมครับ ยักษ์
อืมโชมี่ช่วยฉันด้วย
ดูน้องแกกินข้าว
ฉันด้วยช่วยฉันด้วยใครก็ได้บุ๋ม ขอขอกระโดดลงก่อนนะ
พอก่อนน้องเล่นน้ำอยู่จุ๊มอย่าไปกวนน้องลูก
ตูม อุ้ยแต่เขาชอบเล่นไดโนเสาร์ของพี่เสือมาก
อ่ะงั้นก็ปล่อยให้เขาเล่นกัน
ว้ายช่วยฉันด้วยฉันจะจมแล้วอะไรเนี่ย ช่วยฉันด้วย
พี่เสือบ๊ายบายก่อนแม่จะปิดไลฟ์แล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย บุ๋ม บุ๋ม บุ๋ม